สวัสดีครับผมมื้อนี้ ผมกะ พามา พบพ้อกันนะครับเนาะในบรรยากาศ ยามมื้อคืนมืดๆครับผม มื้อนี้นี่กะมาหมายหมองที่ เขาเคยมาดักแงบเนาะครับ ดักแงบมื้อวานนี่ เอ้ยบ่แม่นมื้อวานครับผมมื้อก่อนนี่ครับผม มาเบิ่งกันเลยครับว่าสิได้บ่ได้เนาะครับ มื้อนี้เฮามาหาหยังเฮาติมาหา ปูนะครับมื้อนี้เฮาติมาหา ปูนะครับเนาะ ครับผมมาเบิ่งกันเลยครับนี่ครับผมหนองน้ำที่เฮาใส่ครับผม อาที่เล่งแสงกันจักหน้อยนะครับ นี่ครับผม เบิ่งกันเลยครับได้ที่มี จักตัวบ่เนาะ ได้ยัก สิบยี่สิบตัวก็พอแล้วครับ มาทางนี้กันครับผม นี่ครับผมหมายหนองน้ำ บรรยากาศของเขา เฮ้ย เฮ้ย นี่ครับผมนี่ครับผมเห็นไหมครับเดี๋ยวผมติดให้บ้างครับนี่ ครับแต้มแรกของเขาครับผมปูครับเอา ขออนุญาตจับเอาแล้วครับผมนี่ ปูด้วยครับนี่ครับผม แต้มแรกสวยๆครับผม ที่มาเบิ้งที่มีแต้มที่สองป่ะครับเนาะนี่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 ปูครับผม นี่ครับผมปู ปูแต้มที่สองนะครับนี่ นี่ครับแต้มที่สามนี่ ครับผม ได้สามแต้มด้วยครับ ใส่ถุงครับผมนี่ นี่ครับถุงเขาครับนี่ นี่ครับผม นี่มาหากินแนวใหม่นะครับเนาะ นี่ครับมาเบิ้งเรื่อยๆครับผม ว่าสิมีจักตัวบ่เนาะ เบิ้งไปกันเงาๆครับผม ไต่ปูครับมือนี่ ไต่ถอย ไต่ปูครับมือนี่ หาไต่ปูนะครับเนาะ เบิ้งกันครับปลาจิมีอหย่างบ่ นะครับเนาะ นี่ครับผม เขียดหลายๆครับผม นี่ครับ มันมีนะครับปู นี่ครับผมหาน้ำน้ำนะครับนี่ เอ๊ะ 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 ไม่เห็นครับผม ลงไปเอาเลยครับหันมาแมน นี่ครับผมนี่นะครับโชว์เลยครับนี่ นี่ครับผมโอ้โอ้หลุดน้ำ ไปปะ ไปปะนี่ครับผม ปูครับเอาใส่ถุงครับผม ไม่ต้องไม่ต้องย่านหนีบเนาะ เสียติ ไป ไปปะ ครับผม เกือบเป็นเสียครับ เกือบเป็นบ่ได้นะครับเนาะ ครับผมตอนนี้ก็ที่ขอ อนุญาตย่างลุยน้ำนะครับบัด นี่ครับผม ลุยน้ำเลยครับนี่ หาปูครับผม นี่ครับบรรยากาศน้ำ ใสแจ๋วเลยนะครับ นี่พูดพูดพูดตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องไปถ่ายกัน กล้องไปถ่ายใกล้ครับผมนี่ นี่ครับผมเห็นไหมครับนี่แล่นไปแล้วครับนี่ นี่ครับผมจับเลยครับ ปึ๊บโชว์นะครับนี่ นี่ครับผมใส่ถุงครับ นี่ครับผม หาตัวต่อไปนะครับเนาะ นั่นครับตัวหนึ่งครับผมเห็นแล้วครับนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวผมจับครับผม นี่ครับโอ้ย ไปมาแล้วครับ เดี๋ยวครับหาเพิ่งอีก ยังค่อยๆครับผม มีหลายอยู่ด้วยครับนี่ยังตกครับ นี่ครับผมพูดพูดนี่นี่ นี่ตัวหนึ่งครับผมนี่นี่ นี่ครับจับมาเลยครับ นี่ มันหมานครับมือนี่ หากินแบบแนวใหม่เดี๋ยวถอย หากินแบบแนวใหม่นะครับเนาะ นี่นะครับ กับหมากับทีมงานนี่แหละครับผม นี่นะครับ การหากินนะครับเนาะ นี่ครับผม มายางเบิ้งอีกต่อครับผมต่อต่อครับ หา เบิ้งเรื่อยๆครับผม กะทิมีบอกปลาเล็กปลาน้อยเต็มเลยนะครับ ครับผม ปลาเล็กปลาน้อยนี่หลายแห้งครับผม ขันพ่อปลากาเจียวปลานี่ครับตัวนึงเห็นแล้วนี่ นี่ตัวสองครับผมนี่ ตัวสองนี่ตัวนึงครับผมนี่ ได้ปะครับนี่ อืมมันนอนสินะครับเนาะนี่ครับผม ใส่ถุงครับ หนีบโอ้หนีบ ตำปากถุงเลยครับมันถีไต้ออกถอยถอย ยังกระซ่าครับผม นี่นี่ปลาคอครับผมปลาคอ เห็นไหมครับนี่นี่ เดี๋ยวผมจะจับเองนะครับนี่ใส่แล้วครับปลาคอครับผมใส่เยอะได้เยอะ นั่น นี่ครับผม มันมันครับผม ปลาคอเนาะนี่ มาแล้วครับปลาคอ เดี๋ยวครับ หาต่อไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับเห็นแล้วครับปูนี่ นี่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  นี่ครับผม อยู่นี่ครับนี่ อืมครับผมบักหลายครับ โอ้หมานนะครับได้ทั้งปลาทั้งปูนะ นี่ครับผม การไต่ปูนี่นี่ตัวหนึ่งครับผม ใกล้ๆเลยนี่ตัวนี้ซ่อนอยู่ครับผม นี่เออหนีบครับผม หนีบ ว่าเป็นหยังครับว่าเจ็บครับ ใส่ขอใส่ถุงนะครับนะว่าเป็นของครับผม ผมว่าที่ว่าของ นี่ครับนี่นี่ตัวหนึ่งกำลังจะออกจากหูเขาไปแล้วครับ โอ้ยเสียดายครับ บรรยากาศ หนองน้ำ มีหญ้ามีขี้ขนมอย่างนะครับเนาะ ครับผมไต่ปูครับผม เดี๋ยวผมก็จะ ล่วงนาแล้วครับ ไต่ปูครับผม มีน้ำมีขี้สนมน้ำนะครับเนาะ ผมก็ไดีขออนุญาตล่วงนาไปแล้วครับ ก็ดีหาเบิ้ง ไปน้ำกัน โอ้ได้ตัวแล้วครับทั้งนี่ นี่ครับผม มันหมานครับ ได้หลายตัวเลยครับปู ครับผมค่อยๆย่างครับผม มันจีได้บ่บ่ได้ตื่นนะครับเนาะ นี่ครับปลานี่ เดี๋ยวผมจะเอาอีกแล้วครับนี่ปลา ปลาเข็งหน่อยครับผม โอ้ยไปแล้วคุณ ไปแล้วครับผมไปแล้วปลาเข็งหน่อยเฮา บ่ได้จ่อยนี่นี่ ปูครับผม อุ้ยสองตัวครับนี่นี่ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนี่ มือผมอยู่นี่โอ้ยมีมาแล้วมานี่แล้วนี่ นี่ครับผม เอานี่ครับ เออเออหนีบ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  นี่ครับนี่ก็จะเป็น ไฮน้านะครับเนาะนี่นี่นี่พ่อของจริงนะครับนี่ งูครับผม งูนะครับนะ ไปครับเอามาหากินมันก็มาหากิน ที่กันละครับมันก็หาอยากหากินเหมือนกัน ก็ไปแล้วครับป่าน หามี ปูนะครับน้ำขอนๆสินะครับเนาะ เขาให้นี่กับท่านได้เกี่ยวเลยครับ นี่ อาจจะมีปู มาเล่นน้ำนะครับ แล้วตัวหนึ่งใส่ละ นี่ครับผม ผมก็สิแง้งหาในน้ำไปแล้วครับ เดี๋ยวมาทางนี้ครับผม นี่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 ตัวหนึ่งครับผมใหญ่แห้งกับตัวนี้ อึ๊บ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับจุดไทยไปไหม ใส่ละ นี่ครับผม ไปครับเอามาใส่ถุงครับ ตัดดีครับนี่ครับนี่ได้แล้วครับผม นี่อันนี้เป็นหูมันกำลังขุดนะครับนี่ อาจจะมีโตอะไรครับผม มันมีอย่างจำนะ นี่ครับผม ฮะ ของแท้แล้วครับงูปลาครับผม พูดแล้วครับตัวหนึ่งเห็นแล้ว นี่ครับ นี่โอ้ขานนำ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 เลยครับเอาเลยครับ จับครับ โซนนี่บักขวางแท้ นี่ครับอีกตัวหนึ่งนี่ ปลาบ่ครับพี่หยัง ฮะนี่หยังครับ ไม่หยังหรอกครับนะ โอ้ปลาคอตัวหนึ่งครับผม พอได้ปนอยู่หรอครับ น้ำนี่จากยางค่อยๆครับผม เพราะว่ามันมีปูนะครับเนาะ นี่นี่ ผมเห็นแล้วครับผมตัวหนึ่ง มาหลีอยู่นี่ นี่ครับนี่ นี่นี่ อึ๊บเอา ตัวหนึ่งนี่มาซื้อนี่แหละครับนี่ ทีนี้บอกปลาซิวว่าอย่างมาได้ครับ อาจจะหลายอยู่นะครับปู เขาเลี้ยงหลายนี่หลายแท้นะครับนี่แท้ อ่ะ อันนี้เขาแวะออกมาจากไหนานะครับนี่ตัวนี้ตัวน้อย รุ่นไทเบ็ดครับผม ปลาเขาใหญ่กินดีนะรุ่นนี้ เอาที่วนกลับไป ไม้มองหันดีกล่องนึงนะมองเก้าครับผม แต่ว่าอันนี้ผมแวะเข้ามานี่ น้ำในไหนาครับผมนี่นี่ ตัวหนึ่งครับผมพอแล้วครับนี่เข้าไปในดินแล้วครับนี่สองสามตัวเลยครับ นี่ปะครับ นี่สองสามตัวแล้วครับนี่ สองตัวครับผม พอได้ไปลาบไปอ้อมนะครับนะ ได้กินอยู่แล้วครับปู เรื่อยๆครับผมถือว่าหมาน ระดับหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับ เอ๊ะ พอมีตัวอยู่นี่ครับปู อยู่อยู่ครับ พอมีตัวอยู่ครับผม ปูนิดมานี่ครับผม นี่นี่ ปึ๊บ นี่ รุ่นใช้เบ็ดอีกแล้วครับ นี่ หาเพิ่งครับผม หาได้จักตัวนะครับ ตัวนึงผมบายขึ้นนี่ครับมาหัน สาวถีก หมดแล้วนะครับเนี่ยมาโซนทางพี่ครับผมนี่นี่ตัวนึงครับผม นี่นี่นี่ปึ๊บนี่รุ่นน้อยอีกแล้ว เช้านี่นี่ว่าใครมีรุ่นไง นะครับ นี่ครับพ่ออีกแล้วนี่ รุ่นเดียวเลยครับนี่ นี่ปูรุ่นเดียวนะครับ นี่ นี่ตะรุ่นไส้เบ็ดครับผม สามสี่ตัวเลยครับเต็มกำเลยเอา นี่ครับผมให้เบิ่งกันครับว้าตัวนึงรถ นี่ครับผมสามสี่ตัว เอา นี่ครับผมแบกเบิ้งน้ำกวาเข่ากวาอย่าง โอ้มอมนี้ครับผม ไปแล้วครับมาเนี่ย ได้กลับไปแล้วครับผม ไปครับ เห็นมั้ย บ่เห็นอีกแล้ว ว่าเป็นหยังครับผม